สวัสดียามเช้าๆครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับทรัพย์เจริญพรนะครับวันนี้ก็จะพาพี่เพื่อนๆนะครับผมมาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับนี่นะครับผมมีดอกไม้สวยๆนะครับผมให้พี่เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนๆครับผมทางบ้านพี่เพื่อนฝนตกไหมครับผมบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับทางนี้ฝนก็ค่อยๆซาลงแล้วนะครับผมหลังจากที่ ฝนตกกระหน่ำมาในช่วงต้นเดือนนะครับช่วงนี้ก็ฝน ค่อยๆจะหยุดแล้วนะครับผมบรรยากาศก็เริ่มดีแล้วนะครับคิดถึงหน้าหนาวเลยนะครับผมบรรยากาศแบบ ข้าวกำลังโตนะครับผมวันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับ มาชมวิธีการปลูกทุเรียนเนาะด้วย การที่เราปลูกแบบไม่ต้องตัดถุงออกนะครับผมนี่นะครับหรือว่าไม่ต้องฉีกถุงนะครับ เราก็ตัดแต่ก้นถุงนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีหลีกเลี่ยงเชื้อราลงรากนะครับผมนี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เราปลูกได้สักประมาณครึ่งเดือนหรือ15 วันนะครับ ยอดเขาก็จะแตกใบออกนะครับผมแบบนี้นะครับผมแตกยอดแตกใบดีนะครับ นี่นะครับผมไม่ต้องกลัวเชื้อราลงรากนะครับบางคนนะครับผมฉีกถุงออกหมดนะครับแล้วก็ปลูกทีเดียวเลยนะครับผมก็ทำให้เชื้อราลงรากและก็ทำให้ ปลาย ของทุเรียนนะครับผมหรือว่าปลายต้นนะครับผมใบไหม้นะครับก็คือปลายไหม้ลงมานะครับผมไหม้ลงมาจนหมดเลยนะครับผมก็คือเชื้อรากินนั่นเองนะครับผม ถ้าปลูกวิธีนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวเชื้อราลงรากนะครับก็เราตัดแต่ก้นถุงนะครับผมให้รากเขาเดินข้างล่างนะครับพอเขาเดินข้างล่างเขาแข็งแรงแล้วนะครับผมก็จะทำให้ต้นทุเรียนเรานะครับผมสู้กับเชื้อราได้นะครับพอเขาติดแล้วนะครับผมรากข้างล่างเขาติดเราก็ค่อย ตัดถุงตรงนี้ออกนะครับผมให้ตัดแบบนี้นะครับตัดแล้วค่อยๆดึงออกนะครับผมแล้วก็กลบดินเข้าไปนะครับผมกลบดินเข้าข้างๆนะครับก็จะทำให้ทุเรียนของเรานะครับผม ปลอดภัยจากเชื้อรานะครับผมโดยไม่ต้อง ฉีดไตรโคเดอร์มานะครับผมหรือว่าไม่ต้อง รดน้ำไตรโคเดอร์มานะครับผมก็จะทำให้เราสิ้นเปลืองแล้วก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับผมในการปลูกทุเรียนนะครับ นี่นะครับผมแตกใบดีมากเลยนะครับผม ก็ สังเกต ดูจาก ประสบการณ์นะครับผมที่เคยปลูกที่ระยองนะครับ ก็มาทำให้พี่เพื่อนๆนะครับผม ได้ชมกันนะครับเพราะว่าผมปลูกที่ระยองนะครับผมก็ต้นตอนนี้ ออกดอกแล้วนะครับผม ออกดอกออกผลแล้วนะครับผมแต่ว่าที่ระยองผมก็ย้ายมาแล้วนะครับผม แต่ก็ผมก็ยังคิดถึงต้นทุเรียนผมอยู่นะครับ <laughs> สงสัยว่าต้นทุเรียนของผมนะครับผม ก็อยู่กับเจ้าของใหม่เขาคงจะมีความสุขมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของใหม่เขารักต้นทุเรียนมากๆเลยนะครับหลังจากที่ผมออกมาแล้วเขาก็ได้ปลูกเสริมปลูกเงาะปลูกมังคุดปลูกทุเรียนเสริมไปในสวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้นำต้นทุเรียนมาปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมย้ายมาแล้วก็นำทุเรียนมาทดสอบมาทดลองนะครับผมปลูกที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งนะครับว่าต้นทุเรียนของผมนะครับผมจะเติบโตเหมือนอย่างที่ผมปลูกที่ระยองหรือเปล่านะครับผมก็ใช้ความสามารถและก็ใช้ความรู้นะครับผมมาแบ่งปันพี่เพื่อนนะครับในการปลูกทุเรียนให้รอดนะครับผมบางท่านอาจจะปลูกทุเรียนแบบ ไม่รอดสักทีนะครับปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายไม่รู้ปลูกกี่รอบนะครับแต่ว่าก็อยากปลูกนะครับเพราะว่าใจรักต้นทุเรียนหรือว่าชอบทานนะครับผม ก็ทำให้พี่เพื่อนหลายๆท่านนะครับผมขยาดที่ไม่อยากจะปลูกนะครับกลัวว่าเขาจะติดเชื้อราแล้วก็เขาปลายไหม้แล้วก็ ต้นเขาตายนะครับผม แนะนำนะครับผมห้ามรดด้วยน้ำประปานะครับผมถ้าเป็นน้ำบาดาลนะครับถ้าเป็นน้ำบาดาลที่เป็น แนะนำนะครับผม <laughs> พูดผิดพูดใหม่นะครับแนะนำนะครับผมห้ามรดด้วยน้ำบาดาลที่เราเจาะนะครับผมเพราะว่าน้ำบาดาลที่เราเจาะถ้าเป็นน้ำกร่อยหรือว่าเป็นน้ำเค็มหรือว่าเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำจืดนะครับผมห้ามรดเด็ดขาดนะครับผมให้ใช้น้ำฝนหรือว่าน้ำบ่อนะครับผมรดต้นทุเรียนของเราแทนนะครับพี่เพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นการทำให้ทุเรียนของเรานะครับผมรอดนะครับผมทำให้ต้นทุเรียนของเราเติบโตนะครับด้วยการวิธี รดน้ำนะครับผมต้อง งดเว้นน้ำที่เป็นน้ำกร่อยนะครับผมหรือว่าเป็นน้ำที่บ้านผมก็เรียกน้ำจางเนาะน้ำจางที่ใช้ล้างถ้วยล้างจานนะครับซึ่งดื่มไม่ได้นะครับผมเขาใช้ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ใช้อาบนะครับผมน้ำ ไอตัวนี้นะครับผมไม่สามารถลดได้นะครับใช้น้ำจืดกับน้ำฝนหรือว่าน้ำคลองน้ำห้วยนะครับผมสามารถลดได้นะครับต้นทุเรียนของเราเนาะนะครับผมก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้ก็กำลังจะปลูกนะครับผมนี่ครับผม ก็จะทำวิธีปลูกให้พี่เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับก็มาแบ่งปันวิธีการปลูกทุเรียนเนาะให้รอดในช่วงหน้าฝนเนาะนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนถ้า ส่วนมากแล้วเราก็ชอบปลูกต้นไม้กันนะครับผมแล้วก็หนึ่งละนะครับผมก็คือต้นทุเรียนนะครับ พอต้นทุเรียนโดนน้ำไม่เยอะหรือว่าโดนฝนเยอะนะครับผมก็เชื้อราลงรากนะครับ ก็ทำให้เขาตายง่ายนะครับผมแล้วก็พี่เพื่อนนะครับปลูกไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณพี่เพื่อนนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ มีบอนสีสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับผมขอบพระคุณครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ